สวัสดีครับเพิ่งตื่นด้วยนะครับที่จริงต้องอยู่ร้านพักผ่อนนะครับ แต่มีนัดด่วนนะครับ2เจ้าเลยวันนี้2เจ้าเลยนะครับผมก็พร้อม standby อยู่แล้วนะครับขอแค่ราคาตรงกันนะครับล้อหมุนทันทีนะครับ วันนี้มี2เจ้านะครับแถวๆด้วยกันเนี่ยนะครับรอชมได้เลยนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับบ๊ายบายครับเจอกัน ตอนนี้นะครับเราถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราโทรหาลูกค้ากันว่าบ้านหลังไหนนะครับ แบบ ต้องทำไมโทรไม่ได้ <coughs> ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับผมถึงแล้วครับ พี่ออกมารอหน้าบ้านหน่อยผมไม่รู้ว่าหลังไหน
อ๋อแป๊บนึง เข้ามาในซอยใช่ไหม
กำลังเข้าไปในซอยครับ หมู่บ้านอะไรนครทองอะไรเนี่ย
ใช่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 
ผมกำลังขับเข้าไป สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ <laughs> หมดยังหมดยัง ฮะ
เอาค่อยทยอย
เอามาทีเดียวเลยดีกว่าผมว่า
วันนี้ไม่ได้ทำงานไงวันนี้เสาร์อาทิตย์หยุด
โอ้
เสาร์อาทิตย์
เอามาทีเดียวเลย ไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาบ่อย
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาบ่อยๆ <laughs> โอเคโอเคพี่
ๆมาแถวนี้บ่อยอะพี่
มาบ่อยวันนี้มาแถวนี้พอดีไงมีไปดูรูปอีก
มาบ่อย
โอเคเดี๋ยวผมโอนเงินให้
ได้
ครับเรียบร้อยนะครับจบดีลที่แรกเรียบร้อยนะครับ โอ้โหฟิล์มล้างมือชัดแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะครับสวยๆนะครับอ่ะจบดีลที่แรกเรียบร้อยนะครับต่อไปไปอีกเจ้าหนึ่งนะจ๊ะโอเคนะครับใครสนใจก็กิ้งก้างมานะครับเดี๋ยวค่อยตัดคลิปเต็มลงนะครับเอาน้ำจิ้มไปก่อนจุ๊บๆ ตอนนี้นะครับเราถึงเจ้าสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวโทรหาเขากันนะครับ แป๊บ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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หาเป็ดไม่เจออีกแล้ว ไม่รู้ด้วยว่าหลังไหนนะครับ เจอแต่ซอยเล็กๆฮัลโหลครับ พี่ถึงแล้ว
ครับผม
บ้านเราหลังไหนแล้วออกมาหน้าปากซอยหน่อยหน้าบ้านอ่ะ
ผมอยู่ข้างนอกครับพี่เดี๋ยวผมเข้าไปครับผม
พี่รถ อ๋ออยู่ข้างนอกเหรอรถพี่สีแดงอ่ะ
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมออกไปเลยครับพี่
อ่า
ครับผมครับผม
อ่ะ น้องก็อยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวรอลูกค้ากันแล้วกันนะครับ โอ้ GPS พาเข้าป่าเข้าดง อะไรก็ไม่รู้ เอาเดี๋ยวเขา
ตอนนี้ไอ้เพื่อนฝากให้
อ๋อขอบคุณมากเลยครับพี่ อ๋อ วางไว้นี่เป็นอะไรพี่ปฏิทินเหรอ
หลวงพ่อโต
ปฏิรูปใช่ไหม
ไอ้ลูก
อืม
หยิบระวังร่วงนะ
<laughs> องค์จริงก็ใบใหญ่ตอนแรกนึกว่าใบเล็ก
อันนี้มันสายติด108 ปี
อ่าใช่น่าใช่พี่
พี่อย่าลืมไอ้นี่ผมนะ10 ปีบวกผมอะสิ้นเดือนนี้เจอกัน
อ้าวอ้าวขอ
ผมนี่แหละที่รักมา
อ๋อเหรอที่อ๋อ
ก็วันนั้นที่ไปเอาพระกับพี่อะแล้ววันนั้นที่ผมทักไปคุยอะ
อ๋อ
ผมบอกว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเจอกัน
อืมผมว่าพี่หน้าคุ้นๆอยู่ได้ได้ได้พี่ เดี๋ยวเงินให้ เจ้าที่สองจบดิวเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับอุ้ยทำไมแสงนี่นะครับโอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับฟิล์มล้างมือด้วยนะครับ ยันน่าจะเป็นยันนะเศรษฐีนะครับแล้วก็พร้อมใส่สิน108 ปีนะครับสองสีฟิล์มล้างมือโอเคนะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับที่นึกถึงกันนะครับเท่ากับ2 บานวันนี้นะครับโอ้โหสีน้ำเงินทั้งคู่เลยนะครับก็เป็นฉากเสื้อกล้ามกับหิ้งเต็มนะครับโอเคขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับเจอกันสนใจติดต่อมานะครับ สวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนะครับถ้าใครได้ดูคลิปแล้วนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับใครมีพระนะครับส่งมาได้เลยนะครับใครมีพระส่งมาได้เลยนะครับโอเคไปจริงๆแล้วนะบ๊ายบาย